สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านที่ภาพรวมอ่านที่ดาวจร เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนาจนถึง 14 กรกฎาคมแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักษณ์อยู่ที่มิถุนจะดูได้ตรงกว่านะในเดือนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในภพปัตตนิดาวเป็นประ คุณก็จะเกรงใจคนอื่นชอบเสียสละเห็นคนอื่นสำคัญกว่าตัวเองเอาใจเขามาใส่ใจเราจริงๆดีนะการที่คุณเป็นคนมีน้ำใจแต่ต้องระวังการถูกเอาเปรียบจากเพื่อนหรือถูกเอาเปรียบจากเพศตรงข้ามด้วยอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะหรือดาวเพื่อนไปอยู่ภพอริอังคารเจ้าเรือนอริเป็นเกษตรด้านดีคือคุณจะมีความอดทนมีความมานะบากบั่นมีพลังในการต่อสู้นะกล้าลุยงานหนักมีความอดทนมุ่งมั่นทำงานทุกอย่างโดยไม่ย่อท้อไม่กลัวเหนื่อยเรียกว่าเป็นนักต่อสู้มีความเข้มแข็งในการเอาชนะปัญหาอุปสรรคคุณจะเจอบททดสอบยากๆหลากหลายรูปแบบนะแต่ว่าคุณสามารถที่จะแก้ปัญหาและเอาชนะปัญหาอุปสรรคนั้นได้ถ้าคุณใช้ปัญหาและอุปสรรคเป็นแรงผลักดันทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จจะเยี่ยมมากปัญหาของคุณในเดือนนี้คือดาวอังคารและดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ศัตรูหนักๆที่อยู่ในภพอริระวังเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยอุบัติเหตุการผ่าตัดจะเดินทางไปไหนมาไหนระวังด้วยอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคความไม่สะดวกสบายเกิดขึ้นในระหว่างเดินทางเรื่องของการคบคนคบเพื่อนก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องระวังนะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความทุกข์ใจจากเพื่อนหรือว่าเพื่อนแนะนำไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรถูกอิจฉาริษยาเพื่อนตั้งตัวเป็นศัตรูหาความจริงใจไม่ค่อยได้โดนเอาเปรียบโดนหลอกใช้โดนหักหลัง วันที่ 7 ธันวาดาวพุธดาวประจำตัวเดินถอยหลังกลับภพอริ คุณจะมีความสามารถในด้านการบริหารมีไหวพริบที่ดีในการแก้ปัญหานะเรื่องต่างๆนี่คุณแก้ได้ใจกล้าไม่กลัวใครพร้อมบวกมากระวังจะมีเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขาเยอะนะมันจะเดือดร้อนทีหลังการตัดสินใจคำพูดระวังด้วยมันจะผิดพลาดคุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาจัดการความเป็นไปต่างๆภายในบ้านได้รับความยุ่งยากเดือดร้อนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือว่าที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรมเป็นเหตุให้ต้องเสียเงิน ในด้านการงานพฤหัสบดีดาวการงานยังอยู่ในภพลาภะเรื่องงานค่อนข้างโดดเด่นนะได้ใช้ความรู้ความสามารถของคุณอย่างเต็มที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอคุณจะมีความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์มีโชคในเรื่องงานนะมีโชคจากผลของงานมีรายได้ผลตอบแทนที่ดี ได้ทำงานชิ้นสำคัญสำคัญหรือได้ทำงานชิ้นใหญ่ๆแต่ว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องงานนะคุณอาจจะต้องทำงานยากเจองานด่วนงานที่ท้าทายความสามารถงานที่มันต้องแข่งกับเวลาแต่คุณก็ทำได้ดีเพราะคุณคือนักสู้ในเดือนนี้นะมีโอกาสที่จะเติบโตในสายงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีได้เป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของธุรกิจการงานของตัวเองก็ได้ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศร่วมทำธุรกิจกับครอบครัวหรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาจัดสรรที่ดินบ้านหรือว่ามีคอนโดให้เช่าธุรกิจเกี่ยวกับยวดยานพาหนะอันนี้ได้ผลดีมากๆนะคุณจะเพิ่มทุนขยายธุรกิจเพื่อแสวงหาผลกำไรเพิ่มสามารถทำได้ประสบความสำเร็จดีทีเดียวเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องงาน คุณระวังโดนแย่งความดีความชอบหรือว่าถูกเอาเปรียบในเรื่องของผลประโยชน์บอกแล้วว่าคุณมีโอกาสเดือดร้อนเพราะเพื่อนลูกน้องบริวารคนใกล้ชิดไม่ซื่อสัตย์อันนี้ต้องระวังด้วยนะตรวจสอบติดตามใกล้ชิดสักนิดนึงแล้วก็โดนเรื่องของการโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนนินทา ในด้านการเงินเดือนนี้เรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เป็นเดือนที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะต้องต่อสู้บากบั่นดิ้นรนแต่มันก็มีความสำเร็จให้คุณจับต้องได้นะคุณยังมีความสามารถในการหาเงินในการหมุนเงินมีโชคในเรื่องการเงินมีโชคลาภลอยมีโชคจากการเสี่ยงหากคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินคุณจะแก้ไขได้ทันเวลาแต่ปลายเดือนไปแล้วเนี่ย ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะจะเข้าในภพอริคุณต้องระวังเรื่องการเงินสักนิดหนึ่งนะบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีลูกน้องบุตรหลานบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้หรือว่าสร้างหนี้สินทำให้ทุกข์ใจหรือบุตรหลานบริวารคุณเจ็บไข้ไม่สบายก็เป็นเหตุให้ต้องเสียเงิน ในเรื่องของความประมาทความคึกคะนองความเจ้าชู้เป็นเหตุทำให้คุณเสียเงินหรือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงได้นะคุณที่เลี้ยงสัตว์ก็ดูแลใกล้ชิดนิดหนึ่งเพราะว่าคุณจะเสียเงินเพราะสัตว์เลี้ยง ในด้านความรักดาวพฤหัสบดีดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพลาภะ คนรักคู่ครองของคุณก็ทำตัวเหมือนเพื่อนนะหาเงินเก่งคอยให้ความช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาให้การสนับสนุนคุณในด้านการเงินและด้านอื่นๆนำความสำเร็จความสุขใจมาให้ คนรักคู่ครองของคุณอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนใจสักนิดหนึ่งนะจากการที่พี่น้องของเขามาขอความช่วยเหลือในด้านการเงิน ส่วนคนโสดความรักของคุณอาจจะพัฒนาจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่าเพื่อนแนะนำให้เจอกันโดยบังเอิญก็ได้คุณจะมีโชคลาภได้รับของขวัญของฝากจากคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามแต่ความรักเดือนนี้ก็อาจจะไม่ง่ายนะคุณอาจจะมีคู่แข่งมีการชิงดีชิงเด่นกันเกิดขึ้นก็ได้ วันที่ 17 ธันวาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเข้าภพปัตตนิ วันที่ 27 ธันวาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนอาริและเจ้าเรือนลาภะเข้าภพปัตตนิ เรื่องความรักเนี่ย พอปลายเดือนไปแล้วคุณต้องใจร่มๆนะมันจะมีทั้งดีและไม่ดีบางทีปัญหาไม่ได้มาจากตัวคุณสองคนมันมาจากสภาพแวดล้อมรอบข้างคนรอบตัวที่นำปัญหามาให้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนนะพวกหวังดีประสงค์ร้ายทั้งหลายคุณอย่าไปฟังเยอะแล้วตัวคุณเองก็เดินอยู่ในภพอริเนี่ยถ้าคุณอารมณ์ร้อนพร้อมบวกนะคุณก็พร้อมมีปัญหากับคนรักคู่ครองของคุณได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณใจเย็นมีปัญหาค่อยๆแก้คุยกันด้วยเหตุและผลความรักของคุณก็จะดำเนินไปด้วยความราบรื่นนะมันขึ้นอยู่กับคุณเป็นคนเลือกขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณเองอย่าไปฟังคนอื่นเยอะนะอันนี้เตือน นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า